ด้วยนะต้องกลับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณด้วยนะครับเดี๋ยวเดอะสกายแบนด์ด้านบนเวทีเป็นวงดนตรีนะจากเยาวชนนะครับ
ถึงแล้วนะครับโอ้โหใช้เวลาไกลมากที่ไหนไป รถติดมากโอ้
ขอเสียงให้เป็นสกายแบนด์หน่อยครับ อยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจะจำทุกเรื่องราวแต่ไม่มีเธออีกแล้ว อยู่กับชายกันเตอ และผมคนโปรดนักร้องนำนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ฝนตกเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ตกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับมาดูพี่แจ๊คครับฝนตก ฝนตกนะกลับบ้านดีกว่า พี่แจ๊คก็ยังไม่ได้ดู ทำไงดีบ๊ายบายพี่ด้า อื
บ๊ายบายพี่แจ๊ค
ม กลับก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบายพี่แจ๊ค
เออไม่ได้ดูพี่แจ๊คหรอกนะจ๊ะ
บ๊ายบายพี่แจ๊ค
บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ รถก็ติดตายแล้ว ยังไงดีไงดีนะ ไงดีเราไปไงดี
เราไปอะไรก็ไม่ได้แล้วเพราะว่ารถติด
ไปดีไปดี
จ้า
ไปดี
รถติดนะจ๊ะ ปั๊มรถ
กลับแล้วครับ นี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ยสองทุ่มครึ่ง รถยังติดอยู่นะครับแต่ข้างในคือฝนตก